เช้านี้ที่หมอชิด
จากไส้เดือนใต้ดินไปต่อที่ใต้ท้องทะเลกันบ้างครับ Green Report วันนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจจริงๆ เกี่ยวกับเต่าทะเล กินขยะพลาสติก เมื่อเต่าตัวหนึ่งมีขยะในท้องเกือบ สี่ร้อย ชิ้น ติดตามจากคุณบอยธนพัฒน์ครับ
สวัสดีครับ ผมได้รับข้อมูลถึงการช่วยชีวิตเต่าทะเลตัวหนึ่งครับ หลังจากที่ไปกินขยะพลาสติกจนแน่นเต็มท้อง จนสัตวแพทย์นั้นนะครับ จะต้องมีการระดมทีมมาช่วยชีวิต ล่าสุดมีข่าวดีครับ เต่าทะเลตัวนี้รอดตายแล้ว ติดตามเรื่องนี้ครับ
ต่อให้ผมรักษาหายไปกี่เคสหรือทุกคนหมอทั้ง สัตวแพทย์ทุกคนช่วยรักษาหายกันแต่ว่าถ้ายังมีขยะไม่จบไม่สิ้นลงทะเลมันก็จะมีเคสอย่างนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆครับ
ก็รู้สึกแย่ที่มีเต่ามันกินขยะเข้าไปเยอะขนาดนี้ แต่ขณะเดียวกันเราก็รู้สึกดีในแง่ว่าเต่าตัวนี้ค่อนข้างจะอึดมาก สามารถทนอาการปวดท้องแล้วก็ทนกับขยะในท้องมากได้ขนาดนี้ค่ะ แล้วก็เลยมีความค่อนข้างจะมีความหวังที่ดีว่าเขาจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะกลับบ้านเขาได้ค่ะ
ศูนย์วิจัยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนบนช่วยชีวิตเต่าตะหนุอายุไม่มาก น้ำหนัก สาม กิโลกรัม ตอนแรกพบมีอาการอ่อนแรงเกยตื้นที่หาดกะตะ ตำบลกะรน อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ขณะนี้พักฟื้นอยู่ที่ศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายาก สิรีธาน โดยสัตวแพทย์ทำการรักษาด้วยการให้ยาปฏิชีวนะ ปั่นอาหารให้กินทางท่อสายยาง ให้สารน้ำ และมีการตรวจรังสีวิทยา ดูอาการอุดตันภายในทางเดินอาหาร
การตอบสนองนะถือว่าในเป็นไปในทางที่ดีครับเนื่องจากตัวสัตว์เนี่ยสามารถขับถ่ายสิ่งแปลกปลอมออกมาที่เราเห็นก็คือเป็นขยะออกมาได้ครับแล้วก็บาดแผลเริ่มดีขึ้นครับมีการตอบสนองต่อยาปฏิชีวนะที่ให้ไปครับแล้วก็ตัวสัตว์ตอนนี้สามารถ กลับมารับประทานอาหารเองได้แล้ว
ขยะที่พบส่วนใหญ่เป็นขยะประเภทพลาสติก เศษขวดพลาสติก เศษถุงกระสอบ และขยะประเภทเชือก สายรัดของ ผ้า เศษใยไฟเบอร์ รวมปริมาณขยะที่พบในเต่าตะหนุตัวนี้ที่มีการถ่ายออกมา สิบ ครั้ง สามร้อยสี่สิบเก้า ชิ้น น้ำหนักขยะแห้งรวม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กรัม
ในปัจจุบันเนี่ยเราก็พยายามที่จะหาว่าภัยคุกคามอันไหนค่ะสาเหตุอันไหนที่ทำให้เขามาเกยตื้นค่ะเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขและป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นภัยคุกคามของขยะทะเลเนี่ยเพิ่มมากขึ้นซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าขยะทะเลเนี่ยเป็นภัยคุกคามที่เกิดจากมนุษย์
และเช่นเคยตลอดทั้งสัปดาห์นี้ชวนคุณผู้ชมร่วมกิจกรรม Save World No Plastic กับเจ็ดสีปันรักให้โลกตอบคำถามขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้วหรือว่าขวดเพชรสามารถนำไปรีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้างผ่านทาง Facebook Fanpage Ch7HD News ลุ้นรับถุงผ้าสวยๆจำนวนสิบรางวัลเพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้
เช้านี้ที่หมอชิด